ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับเพชรจาก GM แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรจาก GM นะครับเนาะตอนนี้มีกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรีๆนะครับถ้าคนไหนอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเนาะเราก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหลังกิจกรรมก็มาดีครับนะครับเนาะก็ถือว่าหลังกิจกรรมปัจจุบันนะครับออกไปกิจกรรมตัวที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวล่วงหน้านะครับเนาะเพราะว่า GM แจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแบบว่ารับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือง่ายนิดเดียวนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากรู้จะอัปเดตเข้ามาแบบไหนอะไรง่ายนะครับเนาะเราก็จะได้รับเพชรฟรีแบบไหนนะครับเนาะก็คือพี่จะรีวิวแบบละเอียดละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะไม่ต้องรอกิจกรรมก็ได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็รีบเลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้เลยนะครับเนาะแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับเนาะถ้ามีคนดูคลิปเยอะนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่แจกทุกวันอยู่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับอยากถามพี่นะครับเนาะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นกิจกรรมแบบไหนรับเพชรฟรีแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนอกแล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมีโอกาสอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะหนึ่งเลยเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแต่พี่ขอพักไว้ก่อนละกันนะครับเนาะพี่จะมารีวิวกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับเพชรได้แบบฟรีๆนะครับเนาะรับกันได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถรับได้สามร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะแล้วก็ห้าสิบเพชรนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเราสามารถรับได้แบบฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับเนาะเงื่อนไขก็มีอยู่ว่านะครับน้องๆก็คือเมื่อเราใช้เพชรนะครับเนาะครบ หนึ่งพัน นะครับเนาะเราจะได้เพชรฟรีตรงนี้นะครับเนาะสามร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะถ้าเราใช้หนึ่งร้อยเพชรนะครับเนาะเราจะได้ห้าสิบเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเราใช้ครบสองร้อย diamond นะครับเนาะก็จะได้อีกห้าสิบเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันสุดท้ายก็หนึ่งร้อย diamond นะครับเนาะเราจะได้ไซส์นะครับเนาะก็คือแบบว่า ห้าสิบ เพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นโบนัสจากเราใช้เพชรนะครับเนาะยิ่งเราใช้เยอะยิ่งเราได้เพชรเยอะนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับเนาะพี่คิดว่ากิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะก็คือโคตรดีเลยนะครับเนาะเราก็จะอัปเดตคอนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเราใช้เพชรนะครับเนาะแต่เราได้เพชรคืนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า จี เอ็ม แจกเพชรให้แบบฟรีๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่แจกแบบสายเติมนะครับเนาะก็ถือว่าแจกให้คนที่มีเพชรใช้จ่ายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าใครที่ยังไม่มีเพชรนะครับเนาะก็สามารถสะสมหรือว่าเติมได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับก็คือจะไม่มีโอกาสได้เพชรฟรีตรงนี้นะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสามารถเล่นได้แบบทุกคนถ้าคนไหนมีเพชรนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีข่าวหลุดมานะครับว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าได้รับเพชรคืนแบบฟรีๆนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับที่แบบว่าจะมาแจกฟรีๆนะครับก็เป็นทางด้านของมาเชเต้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนคีคู่นะครับเนาะแบบฟรีๆนะครับด้วยการเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับแต่ละวันเราจะได้เก็บโทเค็นตรงนี้ประมาณนี้นะครับเนาะเพื่อมาแลกในส่วนของไอเทมตรงนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของคีคู่นะครับก็เป็นสีเขียวนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่ามี stack ด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่ามี stack ด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของมาเชเต้ด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็สามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจก skin หมัดฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะมีการรับ skin หมัดแบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะเราจะได้แบบฟรีๆด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะคาตานะนะครับที่ไม่เคยแจกในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะยังมีมาแจกเลยนะครับก็นับภาษาอะไรนะครับเนาะที่แบบว่า skin หมัดจะไม่เข้าไทยนะครับแล้วก็เป็นของฟรีด้วยนะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับเนาะ skin หมัดตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้พี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟนอกเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเซิร์ฟไทยก็รอได้เลยนะครับเนาะหลังจากกิจกรรมก็มาดิครับจบนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะเป็นกิจกรรมปีใหม่นะครับจบก็คือแบบว่ากิจกรรมตัวนี้จะเข้าไปต่อเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะแล้วก็กิจกรรมสายเติมก็มีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นลูกซองตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็คือเป็นลูกซองควงนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะก็เป็น skin สีเขียวนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะออกยากออกง่ายแค่ไหนนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือสิบทีครั้งแรกนะครับเนาะออกเลยหรือเปล่านะครับเนาะมีสีทองด้วยนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า ครั้งแรกนะครับเนาะก็ได้มาเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรดวงดีเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่รีวิวอยู่เซิร์ฟนอกนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะเท่แค่ไหนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอไปใส่แป๊บนึงแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเท่แค่ไหนนะครับเนาะสำหรับลูกซองโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเท่มากนะครับวงน้องก็จะอัปเดตคอนเซิร์ตหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเป็นกิจกรรมสายเติมเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับหลายๆคนก็ยังหนีไม่พ้นนะครับเนาะกับกิจกรรมรับเสื้อ อีโว นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาตอบแล้วกันนะครับเนาะว่ารับเสื้อ อี โว ได้ยังไงนะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะวันที่เก้าเมษายนนะครับเนาะอย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะไม่ขาดธุระอะไรนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นคาตานะนะครับเนาะที่แบบว่า skin ฟรีตัวแรกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มาเรามาอยู่กับกิจกรรมตัวนี้ดีกว่านะครับเนาะที่แบบว่าอยากให้พี่ตอบนะครับเนาะว่าเราต้องไปใส่โค้ดยังไงต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็คือถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีเพื่อนนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเนาะหรือว่าไม่มีเพื่อนนะครับเนาะที่ไม่ on เกมสองสัปดาห์นะครับเนาะก็คือจะไม่สามารถเล่นได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาให้ได้หนึ่งคนนะครับเนาะเราก็ให้เราเล่นกับเพื่อนที่ตามกลับมานะครับเนาะให้ครบสิบเกมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่แนะนำก็คือให้ไปสมัคร ไอ ดี ไก่นะครับเนาะหรือว่าคนไหนที่มี ไอ ดี ไก่อยู่แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนาะเราก็ให้เรานะครับเนาะ copy โค้ดตัวนี้นะครับเนาะไปส่งให้ ไอ ดี ที่คนแบบว่าไม่ on เกินสองสัปดาห์นะครับเนาะหรือว่าไปหาในกลุ่มก็ได้นะครับเนาะกลุ่ม Free Fire ที่แบบว่าหลายๆคนก็ต้องการเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเปามาเรื่อยๆนะครับเนาะก็ถือว่าลองไปหากันดูได้นะครับเนาะเผลอๆไปหาเพื่อนได้ถึงแฟนเลยก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าในกลุ่มนะครับเนาะก็ถือว่ามีคนผู้หญิงนะครับเนาะเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ลองไปหาดูได้นะครับเนาะในกลุ่ม Free Fire แต่ละกลุ่มนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนต้องการเพื่อนทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็ลองไปทักหากันดูได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเราก็ลองเล่นกันดูได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดที่แบบว่า copy code นะครับเนาะมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็น ไอ ดี คนที่แบบว่าไม่ on เกินสองสัปดาห์นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับจะมีตรงที่ให้ใส่โค้ดประมาณเลยครับเนาะเมื่อเข้ามากิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีให้ใส่ประมาณนี้นะครับก็เอาโค้ดที่เล่นประจำนะครับเนาะมาใส่ได้เลยนะครับก็ยกตัวอย่างโค้ดเมื่อกี้นะครับเนาะเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ให้ไปเล่นให้ครบสิบเกมนะครับเนาะอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับเสื้อนะครับเนาะหรือว่ารับชุด อี โว ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าโคตรสุดนะครับเนาะแล้วก็โคตรเท่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการใส่โค้ดแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่านะครับเนาะที่แบบว่า จะได้นะครับเนาะตามเพื่อนกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ต้องเข้าใจนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะว่าผู้เล่นใหม่สามารถใส่โค้ดได้เท่านั้นนะครับเนาะส่วนเราที่เล่นประจำทุกวันนะครับก็คือจะไม่มีที่ให้ใส่โค้ดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับเนาะบ๊ายบาย